สวัสดีค่ะทุกคน พบกันแล้วก็อีกนะพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องยายดอกชาแนลหลังจากที่คั่วเนื้อลืมบอกไปค่ะเป็นหยังเป็นเนื้อ เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้เด้อถ้าเป็นไก่เฮ็ดหม้อใหญ่ๆโลด เพราะยายบ่กินหมูค่ะ ก็เลยเฮ็ดเป็นสปาเกตตี้เนื้อ นี่เส้นก็กำลังเดือด เจ็ดนาทีว่าซั่นเพราะว่าลูกชายกินเส้นแข็งอีแม่กินเส้นอ่อนก็สิลักต้มเป็นสิบนาทีแต่อันนี้ใส่มะเขือกระป๋องค่ะใส่มะเขือเทศกระป๋องซอสมะเขือเทศอะไรจังใส่ที่หลัง แล้วก็จะมีฮอทดอกฮอทดอกไว้ตกแต่งหน้าเดี๋ยวไว้เสร็จแล้วยายดอกก็สิเอาอ่างเด้อเพราะว่าขากล้องก็ว่ามีตัดต่อกับพ่ท่านเป็นค่ะมันก็ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะใส่เกลือหน่อยเออใส่เกลือในต้มเส้นแล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันงาก็ได้เด้อค่ะ โกมะดาเล่ว่าซั่นผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็เพิ่นฮู้ดอกผู้บ่เคยเฮ็ดหาอยากเฮ็ดนำว่าซั่นเด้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 อันนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆมันจะใส่ไฟแห้งเด้อค่ะไฟอ่อนๆตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆเนื้อก็สิเปื่อยน้ำอันมะเขือเทศน้ำหยังก็สิออกค่ะใส่น้ำตาลเหยาะนิดนึง นะคะเราใช้เกลือนะคะอย่าใส่น้ำปลาเด้อ บ่มีไผกินน้ำเฮาเด้ ไว้กินผู้เดียวจ้ะโอเคค่ะ bye bye กิ้ง I love you ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ